พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรม2โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 10 บันทึกว่า ฉะนั้นเราตั้งเป้าว่าจะอาศัยอยู่ในกายนี้ก็ดี หรือจะจากไปก็ดี เราก็จะเป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัย เพราะว่าเราทุกคนจำเป็นต้องปรากฏตัวต่อหน้าบัลลังก์ของพระคริสต์เพื่อแต่ละคนจะได้รับสิ่งซึ่งสมกับการกระทำในกายนี้ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ข้อคิดจากพระวจนะ ที่สุดของชีวิตคริสเตียน 1. วันหนึ่งเราทุกคนต้องยืนรายงานตัวต่อหน้าบัลลังก์ของพระคริสต์ 2. ณ ที่นั่นเราแต่ละคนจะได้รับสิ่งที่สมกับการกระทำในกายนี้ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว 3. ดังนั้นตราบเท่าที่ยังมีชีวิตและยังไม่ถึงวันนั้น จงตั้งเป้าว่าจะดำเนินชีวิตให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า และเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ อยู่ให้คนรัก จากไปให้คนคิดถึง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ